มาดูสรุป 2 มาตรการเพิ่มกำลังซื้อนะครับว่าตกลงแล้วเดือนพฤศจิกายนยังจะได้รับต่อเนื่องไปหรือไม่นะครับหรือถ้าไม่ได้จะได้เมื่อไหร่ข้อมูลที่ว่าก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับท่านรองนายกสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีชาวได้มีการพูดไว้ตรงนี้นะครับก็คือสวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับฟังชัดเบี้ย200เพิ่มกำลังซื้อบัตรคนจนเพิ่มกำลังซื้อกลุ่มเปราะบางพฤศจิกายนได้หรือไม่ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับเกี่ยวกับเบี้ย200 บาทมาตรการเพิ่มกำลังซื้อในกลุ่มบัตรคนจนนะครับแล้วก็เพิ่มกำลังซื้อในกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้รับเงินกันมาหมดแล้วนะครับก็คือวันที่1กันยากับ1ตุลานะครับหลายท่านก็เลยสงสัยนะครับว่า1พฤศจิกายนในเดือนหน้านี้นะครับจะได้รับกันต่อหรือไม่นะครับวันนี้ผมได้ข่าวล่าสุดมานะครับซึ่งในเนื้อหาข่าวนะครับก็ไม่ได้บอกว่าจะทำการแจกเมื่อไหร่นะครับแต่เดี๋ยวผมจะทำการวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมชมนะครับว่าตกลงแล้วจะมีต่อหรือไม่จะมีเมื่อไหร่นะครับก็ไปรับชมกันให้จบด้วยนะครับนี่นะครับสำหรับรายละเอียดโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่5จำนวนเงิน200 บาทกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้โดยรัฐบาลนะครับได้ทำการเคาะแจกตั้งแต่วันที่1กันยาจนถึง31ตุลาคม65นะครับโดยจะโอนให้เดือนละ200บาทต่อคนซึ่งก็ได้มีการโอนมาแล้วนะครับวันที่1กันยา1ครั้งนะครับแล้วก็1ตุลา1ครั้งโดยสามารถใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่31ตุลาคม65นะครับเพราะฉะนั้นวันที่1พฤศจิกายนนะครับจะไม่ได้รับอีกแล้วนะครับอันนี้คือข้อมูลณปัจจุบันนี้นะครับแต่เดี๋ยวฟังให้จบนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีเกมพลิกก็เป็นได้นะครับอีกมาตรการหนึ่งนะครับก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือเขาเรียกว่าเพิ่มกำลังซื้อกลุ่มเปราะบางระยะที่3จำนวน200บาทกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะกลุ่ม4กลุ่มที่ใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนได้แก่ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนทำให้ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงได้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ทุพพลภาพผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนหรือเดินทางไปใช้จ่ายเงินที่ได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เป็นต้นโดยรัฐบาลนะครับได้ทำการเคาะตั้งแต่วันที่1กันยายนถึง31ตุลาคม65โดยจะโอนให้เดือนละ200บาทต่อคนนี่นะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์กลุ่มนี้นะครับเป็นผู้ที่เคยเข้าร่วมมาตรการเราชนะกลุ่ม4นะครับซึ่งผ่านมาปีครึ่ง2ปีแล้วนะครับเรียกว่าหลายๆท่านโดยเฉพาะที่เป็นท่านผู้สูงอายุนะครับแทบจะไม่มีใครจำได้นะครับว่าโครงการไหนชื่อโครงการอะไรมาตรการอะไรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์มาตรการนี้นะครับ2ล้านกว่าคนนะครับแต่เวลามาใช้สิทธิ์กันแค่ ล้านคนนะครับแค่ประมาณครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองได้รับสิทธิ์นั่นเองนะครับพอถึงเวลานะครับบัตรประชาชนของท่านก็มีเงินโอนมาให้แล้วพอท่านไม่ใช้รัฐบาลก็ดึงกลับพอเดือนต่อมารัฐบาลก็โอนให้พอหมดเดือนก็ดึงกลับเป็นแบบนี้หลายๆรอบแล้วนะครับนี่ก็คือเป็นระยะที่3แล้วนะครับในเฟสที่แล้วก็เหมือนกันนะครับก็มีการโอนมาแล้วก็ดึงกลับโอนมาแล้วก็ดึงกลับนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้ไม่ค่อยจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับต่างกับกลุ่มบัตรคนจนนะครับเรียกว่าใช้สิทธิ์กันแทบครบนะครับซึ่งเงินตามมาตรการนี้ก็เช่นกันนะครับรัฐบาลเคาะมาให้แค่ไม่เกินวันที่31ตุลานะครับเพราะฉะนั้น1พฤศจิกายนนี้จะไม่มีเงินโอนนะครับแต่ตรงนี้ก็ยังไม่แน่นะครับเดี๋ยวมารับชมนะครับว่าเพราะอะไรมาถึงไม่แน่นะครับนี่นะครับเป็นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ2มาตรการที่ว่านะครับและในตอนท้ายนะครับผมจะมีสรุปด้วยว่ามาตรการเพิ่มกำลังซื้อทั้ง2กลุ่มนะครับตกลงแล้ว1พฤศจิกายนจะได้หรือไม่นะครับหรือถ้าไม่ได้จะได้เมื่อไหร่ก็ช่วยกันรับชมกันให้จบด้วยนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันที่18ตุลาคม 2565 อัดแพ็กเกจคนละครึ่งเฟส 6ช็อปช่วยชาติเติมเงินบัตรคนจนช่วยน้ำท่วม 20,000 ล้านวันที่ 18 ตุลาคม 2565 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานให้สัมภาษณ์ถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปีว่าเช่นโครงการช็อปช่วยชาติคนละครึ่งเฟส 6 ซึ่งกระทรวงการคลังพิจารณาอยู่และอยู่ในลิสต์แล้วทั้งหมดโดยแหล่งเงินจะมาจากงบประมาณที่มาจากงบกลางส่วนหนึ่งและเงินกู้ที่ยังเหลืออยู่อีกส่วนหนึ่งนายสุพัฒน์พงศ์กล่าวว่าหลักการก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปีซึ่งขณะนี้ดัชนีทางเศรษฐกิจไปด้วยตัวเองอยู่ในทิศทางที่ดีแต่เราก็ไม่ประมาทและในช่วงสิ้นปีเป็นโอกาสที่ดีประกอบกับสัญญาณเศรษฐกิจดีขึ้นธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.มั่นใจว่า GDP ปี 65 จะมากกว่า 3% และรัฐบาลมั่นใจว่า GDP ปีนี้ 3 บวกซึ่งดีกว่าที่คาดไว้ตามเป้าหมายปลายปีเป็นช่วงที่จะกระตุ้นให้มีการใช้จ่ายเพราะการอุปโภคบริโภคเป็นปัจจัยสำคัญในยามนี้โดยจะนำแพ็กเกจเข้าครม.เห็นชอบให้ได้เร็วที่สุดคาดว่าราวกลางเดือนพฤศจิกายนพร้อมกับของขวัญปีใหม่นายสุพัฒน์พงศ์กล่าวทั้งนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบงบกลางปี 66 วงเงิน 300 ล้านบาทเพื่อขยายระยะเวลาช่วยเหลือราคาแก๊สหุงต้มหรือ LPG สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะครบกำหนดในเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม 2565 ด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าสำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปีกำลังดูอยู่โดยเน้นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลกระทบเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช่วยเหลือค่าไฟฟ้าโดยการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีผลช่วงต้นปีสัปดาห์หน้าจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมนายสุพัฒน์พงศ์กล่าวว่าสำหรับมาตรการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในส่วนของกระทรวงการคลังเช่นมาตรการผ่อนปลนเรื่องหนี้สิน โดยจะรวบรวมเป็นแพ็กเกจกับมาตรการเยียวยาน้ำท่วม มาตรการเยียวยาท่านนายกสั่งการให้คำนวณมากี่ครัวเรือน มาตรการจะเป็นยังไง มหาดไทยลงพื้นที่มีขั้นตอนยังไง ซึ่งเป็นขั้นตอนที่เคยทำสมัยน้ำท่วมปี 54 และปี 60 ซึ่งไม่ควรจะเยียวยาต่ำกว่า 3,000 บาทต่อครัวเรือน นอกจากนี้จะให้อาชีวะเข้าไปสำรวจที่พักอาศัย ก่อนที่จะเข้าไปเพื่อความปลอดภัย นี่นะครับ ตอนน้ำท่วมปี 54 ผมก็ยังได้รับมาเลยนะครับ 3,000 บาท แต่ปีนั้นนะครับเขาจะแจกเป็นคูปอง 3,000 บาทนะครับ แล้วเราก็ต้องเอาคูปอง 3,000 บาท ไปใช้ซื้อเครื่องไฟฟ้าที่บิ๊กซีหรือโลตัสนะครับ ซึ่งถือว่าไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนสมัยนี้นะครับ นายสุพัฒน์พงศ์กล่าวว่าส่วนวงเงินจะถึง 2.3 หมื่นล้านบาทหรือไม่ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องตัวเลข เพราะต้องคูณด้วยจำนวนครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งคราวหน้าคงจะมีการนำมาเสนอในที่ประชุมครม.ท่านนายกกำชับให้เอาทุกหน่วยงานมาใส่รวมกัน ใครที่มีอยู่แล้วและอยู่ในอำนาจ มีงบประมาณเอามาใส่รวมกันในแพ็กเกจเดียวกัน เพื่อสื่อสารให้ประชาชนทราบ ทีนี้ก็มาดูสรุป 2 มาตรการเพิ่มกำลังซื้อนะครับ ว่าตกลงแล้วเดือนพฤศจิกายนยังจะได้รับต่อเนื่องไปหรือไม่นะครับ หรือถ้าไม่ได้จะได้เมื่อไหร่ ข้อมูลที่ว่าก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ท่านรองนายกสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีชาวได้มีการพูดไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือช่วงปลายปีเป็นช่วงที่จะกระตุ้นให้มีการใช้จ่าย เพราะการอุปโภคบริโภคเป็นปัจจัยสำคัญในยามนี้ โดยจะนำแพ็กเกจเข้าครม.เห็นชอบให้ได้เร็วที่สุด คาดว่าจะราวกลางเดือนพฤศจิกายน พร้อมกับของขวัญปีใหม่นี่นะครับท่านรองนายกพูดไว้ชัดเจนเลยนะครับว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหลาย ซึ่งก็จะรวม 2 มาตรการของพวกท่านด้วยนะครับ จะเข้าครม.นะครับราวๆกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นการคาดเดาของท่านรองนายกนะครับ ถึงเวลาแล้วอาจจะเร็วกว่านั้น หรืออาจจะช้ากว่านั้น แต่โดยสรุปแล้วนะครับ 1 พฤศจิกายนนี้เงินตามมาตรการของพวกท่านทั้ง 2 มาตรการนี้ไม่ได้รับอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมตอบฟันธงได้เลยนะครับว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้จะไม่ได้รับนะครับ จะไม่เข้าแต่ถามว่าในเดือนธันวาคมจะได้หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไปตามข่าวนี้นะครับ ถ้ามีการเข้าครม.กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันที่ 1 ธันวาคมอาจจะได้รับกันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับทั้ง 2 กลุ่มนะครับ ก็อาจจะมีการเว้นเดือนนะครับ ก็คือได้รับ 1 กันยา 1 ตุลา 1 พฤศจิกาจะไม่ได้รับนะครับ แล้วไปได้รับอีกทีก็อาจจะเป็น 1 ธันวาแล้วก็ 1 มกรานะครับตรงนี้ผมคาดการไว้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นรัฐบาลกันอีกทีนะครับ ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลคืบหน้าล่าสุดแล้วนะครับ เกี่ยวกับมาตรการ 2 มาตรการนี้นะครับ เพราะฉะนั้นชัดเจนเลยก็คือเดือนพฤศจิกายนนี้ไม่น่าจะมีนะครับ ถ้าจะมีก็ต้องไปลุ้น 1 ธันวาคมแทนนะครับ เพราะฉะนั้นก็กดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าผมก็จะแจ้งท่านผู้ชมให้ทราบโดยด่วน ติดตามช่องผมไว้ไม่ผิดหวังนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ ผมกำลังรอลุ้น 1 ล้านสับตะไคร้นะครับก็ช่วยผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ช่วยกันกดติดตามนะครับ แล้วก็เข้ามาดูคลิปผมก็ขอบคุณทุกท่านเช่นกันนะครับ